ครับก็กลับสวัสดีครับพบกับผมในช่อง pesthailandclub เช่นเคยนะครับ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตสักเล็กสักน้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้เราจะได้พบกันกับตัวตำนานทีมชาตินั่นเองนะครับ ในครบรอบ สามสิบ ปีของเกมอ่า Winning หรือว่าค่ายของโคนามินั่นเองนะครับ ซึ่งกำหนดการเนี่ยเขาก็ได้บ่งบอกแล้วว่ามันจะถูกปล่อยมาภายในเดือนไหนหรือภายในช่วงไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่มีกระแสเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับตัว อาร์ เก้า นั่นเองนะ ก็แผนที่เขาวางไว้นะครับก็คือ to be released in November นั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะทำการปล่อยนักเตะตำนานที่ครบรอบ สามสิบ ปีในตัวเกมของอค่ายโคนามินั่นเองนะครับ หรือว่า Winning ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ซึ่งกำหนดการเนี่ยเขาก็ได้บอกตั้งนานแล้วนะครับว่าถ้าใครสังเกตดูเนี่ยมันจะมีบอกว่า to be released in November นั่นเองนะครับ ซึ่งนักเตะตำนานทีมชาติที่ยังไม่เคยโผล่ในเกมเนี่ยจะเข้ามาภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองครับสำหรับทีมชาตินะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยมีธงบราซิลเข้ามานั่นเอง โปแลนด์ ญี่ปุ่น เกาหลี มาเลเซีย รวมถึงเม็กซิโก รวมถึงตัวโมร็อกโกทีมชาติไทย แล้วก็ตุรกีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ประกอบกับตัวมีบัญชีผู้ใช้ X บัญชีหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งได้โพสต์เกี่ยวกับตัว สัญญาสำหรับตัว อาร์ เก้า นั่นเองนะครับ ว่าทางโคนามิเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงหรือว่าสัญญาส่วนตัวกับทางโคนามิแล้วกับ อาร์ เก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งรอลุ้นกันว่าจะเข้ามาภายในช่วงไหนหรือว่าบัญชีนี้จะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ แต่ว่าบวกกับตัวที่ผมได้โชว์ไปก่อนหน้านี้ก็คือมีธงชาติบราซิลขึ้นมานั่นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีแนวโน้มก็คือสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการที่จะคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นโรนัลโด อาร์ เก้า รวมถึงมีการมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาบรรลุข้อตกลงนั่นเองนะครับ สำหรับภายในหน้านี้เป็นหน้าที่ผมทำคอนเซปต์ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งผมคาดการณ์อยู่สองตัวสำหรับตัวบราซิลนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นอเล็กซานเดอร์ปาโตหรืออาจจะเป็นโรนัลโดนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวที่สองเนี่ยผมคาดการณ์เกี่ยวกับตัวทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็คือฮอนดะนั่นเองสำหรับตัวที่สามนะครับก็คืออ่าตัวที่สี่ขออภัย ผมก็คาดการณ์กับทีมชาติไทยก็คือคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวทีมชาติเกาหลีนะครับก็จะเป็นชานั่นเองนะครับ รวมถึงตัวเม็กซิกันหรือว่าเม็กซิโกนั่นเองนะครับ ผมก็คาดการณ์เกี่ยวกับตัวฮิวโก้ชานเชสนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นนักเตะชุดทีมชาติที่สองที่ผมคาดการณ์ขึ้นมานั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว ที่จะปล่อยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับก็คือมีระยะเวลา สอง เดือนนั่นเองเขาว่าในครบรอบ สามสิบ ปีเนี่ยเขาพยายามจะปล่อยนักเตะหรือว่านักเตะตำนานเนี่ยที่ครบรอบ สามสิบ ปีให้หมดภายในสิ้นปีนั้นเองนะครับก็คือเราเหลือระยะเวลาเนี่ยอยู่ประมาณสัก สอง เดือนถ้าหมดตัวของเดือนตุลาคมแล้วนะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราก็ต้องรอลุ้นว่าสองตัวนี้ที่จะเข้ามานั่นเองนะครับก็คือธงชาติบราซิลอาจจะเป็นปาโต้หรืออาจจะเป็นโรนัลโด อาร์ เก้า นั่นเองนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับโอเคครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง pesthailandclub ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้กลับสวัสดีครับ